สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องความสนใจใน Facebook นะครับ ซึ่ง ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆนะครับ คราวนี้ เวลาที่ เราหาความสนใจนะครับใน Facebook ได้แล้วเนี่ย สมมตินะครับ สมมติผมขายกาแฟเนาะคราวนี้ความสนใจของผมก็คิดว่าโอเคน่าจะเป็นคำว่ากาแฟนั่นแหละ นะครับ แต่คราวนี้ประเด็นมันก็คือว่า ไอ้ interest หรือความสนใจ ของสินค้าที่ผมขายเนี่ย มันใช่ไหมมันตรงไหมนะครับวันนี้ก็เลยจะมา บอกวิธีนะครับบอกวิธีเพื่อจะได้เอาไปลองตรวจดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีไหมนะครับมันมีไหมมัน คำว่ามีไหมก็หมายความว่า เมื่อเราพิมพ์ interest หรือความสนใจ ลงไปนะครับเพื่อจะทำการยิงโฆษณาใน Facebook เนี่ย สิ่งที่เราควรจะไปตรวจสอบก่อนก็คือ interest คำนั้น มันควรจะ ตรงกับแฟนเพจ Facebook ประเภทนั้นๆด้วย นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณานะครับแล้วก็ คลิกเข้าไปเลย หลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆมาตรงกลุ่มเป้าหมายเนาะตรงนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะแล้วก็กดเข้าไปเลย นะครับคราวนี้ Facebook นะครับ จะพาเรามาที่หน้านี้ก่อนนะครับพามาที่หน้านี้ก่อนก็คือเราสามารถที่จะสร้างกลุ่มเป้าหมายเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับเอาไว้ก่อนก็ได้โดยมองทางด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับแล้วก็กดลงมาปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับตรงนี้ซึ่ง Facebook มีฟังก์ชันตรงนี้เอาไว้ให้เรา ลองไป สร้างกลุ่มเป้าหมายเอาไว้ก่อนได้นะครับวิธีการก็คือกดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือ เรื่องการใส่ interest หรือความสนใจลงไปนะครับก็เบื้องต้นเดี๋ยว เราสมมติว่าวันนี้เราจะขายกาแฟเนาะก็เดี๋ยวพิมพ์คำว่ากาแฟเข้าไปเลยละกัน กาแฟ ดูซิว่ามีไหมโอเคความสนใจขึ้นมาแล้วมีนะครับเวลาเราเลือกนะครับเวลาเราเลือก interest เพื่อจะเอาไปยิงโฆษณาเนี่ย ในส่วนที่จะต้องดูเลยก็คือ interest คำนั้นหรือความสนใจตัวนั้นนะครับมันจะต้องขึ้นข้างหลังว่าความสนใจเนาะ จำเป็นนะครับจำเป็นจะต้องขึ้นว่าความสนใจเนาะในเบื้องต้นอยากให้เรายึดตรงนี้เป็นหลักไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคำว่ากาแฟตรงนี้กับความสนใจก็โอเคถือว่าใช้ได้ผมก็เลือกนะครับคราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ คำว่ากาแฟเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามันเป็น interest หรือความสนใจที่ตรงนะครับ มันควรจะมีแฟนเพจที่เกี่ยวกับกาแฟ เมื่อเวลาเราเอาไปตรวจสอบขึ้นมาให้เราเห็น นะครับวิธีการก็คือ ให้เราเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มามองที่ด้านซ้ายมือนะครับมองที่ด้านซ้ายมือตรงนี้เนาะ แล้วก็ กดเข้าไปเลยนะครับเห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลย Facebook จะพาเรามาหน้านี้นะครับพามาหน้านี้เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับใส่คำว่าไทยคำเดียวก็ได้ เนาะแล้วก็กดเลือกนะครับจากนั้นลงมาด้านล่างตัวนี้เป็นอายุนะครับจะกำหนดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนาะเบื้องต้นก็ใส่ 18 ถึง 65 ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ เพศก็ทั้งชายและหญิงนะครับแล้วก็มาถึงตรงความสนใจตรงนี้นะครับก็ลองใส่คำว่ากาแฟไปดู นะครับแล้วก็กดเลือก Facebook ก็จะไปเอาข้อมูลนะครับไปเอาข้อมูลมาให้เราดูว่าไอ้ interest หรือความสนใจคำเนี้ยที่เราใช้ไอ้คำว่ากาแฟเนี่ย นะครับ มัน เกี่ยวข้องกับกาแฟจริงๆไหมนะครับ ก็จริงๆเราควรจะมาตรวจสอบทุกครั้งนะครับเมื่อเวลาเราเลือก interest เนาะ คราวนี้ สิ่งที่จะทำต่อมาก็คือให้เรามาตรงนี้นะครับการกดถูกใจเพจนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลย คราวนี้เลื่อนลงมาด้านล่างครับตรงนี้นะครับการกดถูกใจเพจตรงนี้เนาะ วิธีการก็คือให้เรากดเข้าไปดูนะครับเนี่ยเขาเอามาให้เราดูแล้วเนี่ย10แฟนเพจนะครับ วิธีการก็คือให้เรากดเข้าไปดู ทีละ1แฟนเพจนะครับทีละ1แฟนเพจ เนี่ย แฟนเพจแรกมาก็ กาแฟจ๋ามาเลย ใช่ไหม นะครับแบบนี้คือวิธีการตรวจนะครับ ก็คือเราก็กดอย่างนี้แหละนะครับค่อยๆเปิดไปทีละ แฟนเพจนะครับแล้วก็ลองเข้าไปดูซิว่า มันใช่ไหมนะครับมันใช่ไหมมันเกี่ยวเนื่องไหม นะครับก็ค่อยๆลอง ตรวจดูนะครับตรวจดูทีละ แฟนเพจ เนี่ย ลองเปิดดูนะครับ คราวนี้ สิ่งที่จะมาบอกเพิ่มเติมก็คือ ในตัวอย่างเนี่ยนะครับเราไปกดแล้วนะครับเราไปกดแล้ว มันมี แฟนเพจในลักษณะอื่นเข้ามาด้วย แบบนี้ถือว่า ใช่หรือไม่ เนาะคำถามก็คือส่วนใหญ่ก็แบบนี้ใช่หรือไม่นะครับ วิธีการก็คือโดยปกติผมจะดูแบบนี้นะครับก็คือแฟนเพจแรกเนี่ย เขาทาง Facebook เนี่ยครับเขาให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับอันดับหนึ่งเลยก็คือสมมติกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเห็นไหมเขาก็บอกเรามาว่ามันอยู่ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับผมจะลองเข้าไปกดไปดูนะครับแล้วผมจะไล่ประมาณ10แฟนเพจแรกนี่แหละ เนาะถ้ามันมีความเกี่ยวข้องมากๆนะครับอาจจะครึ่งหนึ่งของ10แฟนเพจแรกเนี่ยผมก็จะใช้ interest คำว่ากาแฟ นะครับแต่สิ่งที่จะบอกไว้อย่างหนึ่งก็คือบางครั้งนะครับบางครั้งคนที่สนใจกาแฟเนี่ยเขาอาจจะสนใจสินค้าอย่างอื่นด้วยนะครับก็วิธี ที่ เราจะต้องทำในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเราจะต้องเอาไปทดสอบนะครับเพียงแต่ว่าถ้าวันนี้เราทำการตรวจสอบก่อนที่เราจะเอาไปยิงโฆษณานะครับโอกาสที่จะถูกมันก็มากกว่า นะครับมันมากกว่าเพราะ ถ้าวันนี้เราไม่เอามาตรวจเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันมี interest บางคำนะครับที่ไม่ตรงกับสินค้าเลยเนาะเวลากดยิงไปเนี่ยมันก็จะไม่มีคนมา เขาเรียกว่าอะไรยอดขายมันจะไม่มาเลยนะครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็น อย่าว่าเป็นเคล็ดลับเลยละกันก็ มาบอก ในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับเพราะว่าเครื่องมือตัวเนี้ยจริงๆเราควรเข้ามากดดูบ่อยๆนะครับกดดูบ่อยๆเพราะว่า มันมีประโยชน์กับเรามากเนาะเพราะว่า ถ้าในกรณีเราเข้ามาศึกษานะครับ สิ่งที่ Facebook ให้เรามาเนี่ย เราก็จะ เอาไป เขาเรียกว่าอะไรอะ adapt สร้างโฆษณาที่มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม